สวัสดีค่ะ เปิดภาพเศร้าปุ๋ย พรทิพย์และครอบครัว กอดกันร่ำไห้ขณะเข้าดูบ้านที่ถูกเผา เปิดภาพเศร้าปุ๋ย พรทิพย์ นาคหิรัญกนกไซมอน อดีตนางงามจักรวาลขวัญใจชาวไทยและครอบครัว กอดกันร่ำไห้ขณะเข้าดูบ้านซากบ้านพังในมาลิบูสหรัฐอเมริกา ก่อนที่ถูกไฟป่าทำลายจนเหลือเพียงซากปรักหักพัง ซึ่งปุ๋ยเคยโพสต์ข้อความสุดสะเทือนใจผ่านอินสตาแกรมเล่าถึงความสูญเสียครั้งใหญ่นี้ว่า เราสูญเสียบ้านอันเป็นที่รักในมาลิบูเมื่อวานนี้ ความทรงจำอันล้ำค่ามากมายในบ้านพิเศษหลังนี้ ที่ซึ่งลูกๆของฉันเกิดและเติบโต บ้านหลังแรกและรังศักดิ์สิทธิ์ของฉันในรอบ 25 ปี ตอนนี้กลายเป็นเถ้าถ่าน ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้ปุ๋ย พรทิพย์และครอบครัว ก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปให้ได้นะคะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ